ภพภูมิ หน้า หกสิบเอ็ด เรื่องอสัทธรรมที่ทำให้เกิดในนรกตลอดกัป ภิกษุทั้งหลาย เทวทัต ผู้อันอสัทธรรมสามประการ ครอบงำย่ำยีจิตแล้ว เป็นผู้เกิดในอบาย เกิดในนรก ตั้งอยู่ตลอดกัป เยียวยาไม่ได้ อสัทธรรมสามประการเป็นอย่างไรเล่า หนึ่ง เทวทัต ผู้อันความเป็นผู้มีความปรารถนาเลวทราม ครอบงำย่ำยีจิตแล้ว สอง เทวทัต ผู้อันความเป็นผู้มีมิตรชั่วครอบงำย่ำยีจิตแล้ว สาม ก็เมื่อมรรคและผลที่ควรกระทำให้ยิ่งมีอยู่ เทวทัตถึงความพินาศเสียในระหว่าง เพราะการบรรลุคุณวิเศษมีประมาณเล็กน้อย ภิกษุทั้งหลาย เทวทัตผู้อันอสัทธรรมสามประการนี้แล ครอบงำย่ำยีจิตแล้ว เป็นผู้เกิดในอบาย เกิดในนรก ตั้งอยู่ตลอดกัป เยียวยาไม่ได้